สิ่งของที่ดูจะธรรมดาธรรมดาดูยังไงก็ไม่มีพิษมีภัยแต่มันก็ยังอุตส่าห์จะถูกคนร้ายในโคนันใช้มันเป็นอาวุธในการสังหารคนได้ครับวันนี้เราจะพามาดูอาวุธประหลาดสุดสร้างสรรค์ที่ถูกคนร้ายใช้มาเป็นอาวุธกันคัดมาแต่อันแปลกๆที่ดูยังไงก็ไม่น่าจะถูกใช้เป็นอาวุธในการสังหารคนได้ครับจะมีอะไรแปลกๆกันบ้างไปชมกันได้เลยครับคนร้ายในโคนันที่ใช้ปลาในการก่อคดีเหตุการณ์ในตอนนี้มันเกิดขึ้นที่ภัตตาคารแห่งหนึ่งครับที่พวกลุงโมริพาโคนันกับรันไปกินข้าวกันซึ่งวันที่พวกเขาไปกินเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรอกนะครับแต่เช้าวันรุ่งขึ้นนี่สิคุณฮานาโอกะเจ้าของร้านอาหารที่พวกลุงโมริเพิ่งจะไปกินมาเมื่อวานเนี่ยเขาเสียชีวิตแล้วครับเขาเสียชีวิตอยู่ในร้านของตัวเองสภาพก็คือเขานอนล้มอยู่บริเวณโต๊ะที่เขานั่งทำเหยื่อตกปลาครับคือเมื่อวานนี้เขาบอกกับลุงโมริครับว่าเขาจะออกไปตกปลาคืนนี้ก็เลยต้องนั่งทำเหยื่อสำหรับวันพรุ่งนี้ข้างๆกับร่างคุณฮานาโอกะก็มีแจกันตกอยู่บวกกับสถานที่เกิดเหตุมันมีการก่อสร้างครับที่มันมักจะเกิดแรงสั่นสะเทือนตอนแรกก็เลยสันนิษฐานกันไปครับว่าคุณฮานาโอกะเนี่ยคงจะนั่งทำเหยื่อตกปลาแล้วก็เกิดแรงสั่นสะเทือนจากการก่อสร้างจนสุดท้ายแจกันที่มันถูกวางเอาไว้เพื่อตกแต่งร้านที่มันวางอยู่เหนือศีรษะของคุณฮานาโอกะมันตกลงมาโดนหัวของเขาจนเสียชีวิตครับแต่มันก็โป๊แตกเพราะว่าหน่วยพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเขาไปเจอเกล็ดปลาติดอยู่บริเวณแผลของผู้ตายครับคนร้ายในคดีนี้ไม่ได้ใช้ปลาฉลามให้มากัดคนเหมือนคดีก่อนที่ผมเอามาเล่าหรอกนะครับแต่ใช้ปลาแช่แข็งทุบเข้าไปที่หัวผู้ตายแบบดื้อๆคือง่ายๆแบบนี้เลยนี่แหละครับไม่จำเป็นต้องมีทริคอะไรเลยปลาตัวใหญ่ที่มันถูกแช่แข็งไว้เนี่ยมันแข็งสุดๆเลยนะครับคนร้ายในโคนันที่ใช้เสื้อในการก่อคดีคุณครูวากาสะกับคุณอากาอิพาเด็กๆเดอะแก๊งนักสืบไปเที่ยวทะเลกันครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็เกิดคดีฆาตกรรมขึ้นภายในร้านค้าแห่งหนึ่งบริเวณชายหาดคุณเจ้าของร้านเขาถูกใครบางคนใช้ผ้าที่ปกติเนี่ยมันจะถูกปูให้ลูกค้าลองนั่งรัดเข้าไปที่คอครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้ผ้าผืนนั้นคลุมตัวเขาไว้สารวัตรโยโกมิโซะที่ได้รับหน้าที่ดูแลคดีนี้ก็นำผ้าที่คาดว่าถูกใช้ในการฆาตกรรมไปตรวจสอบลายนิ้วมือดูก็พบว่ามันมีรอยนิ้วมืออยู่จริงๆครับมันเป็นลายนิ้วมือของคุณทาคากิที่เป็นพนักงานอยู่ในร้านนี้เหมือนกันครับมันอยู่บริเวณมุมผ้าทั้งสองข้างซึ่งดูจากรอยนิ้วมือแล้วเนี่ยยังไงมันก็น่าจะเป็นรอยนิ้วมือที่เกิดขึ้นจากการดึงมุมผ้าเพื่อรัดคอนี่แหละครับแต่สุดท้ายความจริงมันก็ปรากฏขึ้นอาวุธมันก็คือผ้ารองนั่งนั่นแหละครับแต่มันมีอยู่สองผืนคนร้ายตัวจริงก็คือพนักงานผู้หญิงอีกคนที่ชื่อว่าไมกะครับเขานำผ้ารองนั่งผืนแรกนำมาผูกใหม่ให้มันกลายเป็นชุดสำหรับผู้หญิงครับแล้วก็แกล้งทำเป็นขอร้องให้คุณทาคากิผูกมุมของผ้าให้เพื่อต้องการให้ลายนิ้วมือของเขามันติดอยู่ที่ผ้าครับพูดง่ายๆก็คือต้องการจะป้ายความผิดให้กับคุณทาคากินั่นเองหลังจากนั้นก็ไปหาผู้ตายถอดเสื้อที่ทำจากผ้ารองนั่งที่มีลายนิ้วมือของคุณทาคากิรัดคอผู้ตายแล้วก็ใช้ผ้ารองนั่งอีกผืนที่เตรียมมาที่ใช้สำหรับให้ลูกค้าลองนั่งมาผูกใหม่ให้กลายเป็นชุดเหมือนตอนแรกครับแค่นี้ก็สามารถโบยความผิดให้กับคุณทาคากิได้แล้วแต่ที่ซวยสุดๆก็คือผ้ารองนั่งที่เขานำมาผูกเป็นชุดเนี่ยมันดันเป็นผ้ารองนั่งที่พวกเดอะแก๊งนักสืบเขานั่งครับแล้วเกนตะก็ไปบังเอิญทำขนมหกตรงนั้นพอดีซึ่งชุดที่คนร้ายใส่เนี่ยมันก็ยังมีรอยขนมของเกนตะอยู่เลยครับมันก็เลยเป็นหลักฐานมัดตัวคนร้าย ว่าเขานำผ้าปูมาทับเป็นชุดคือซวยจริงๆครับถ้าเกนตะไม่ทำขนมหกลงตรงผ้าเนี่ยมันก็คงจะไม่มีหลักฐานแล้วนะครับคนร้ายในโคนันที่ใช้เบ็ดตกปลาในการก่อคดีมีปลาแล้วก็ต้องมีเบ็ดตกปลาด้วยครับรันโคนันแล้วก็ลุงโมริพวกเขากำลังเดินเล่นกันอยู่แต่ก็ได้ยินเสียงคนร้องขึ้นมาก็เลยวิ่งไปดูที่ต้นตอของเสียงที่มันก็มาจากตึกแถวนั้นนั่นแหละครับปรากฏว่ามันมีคนตายอยู่จริงๆผู้ชายคนนี้เขาเสียชีวิตอยู่บริเวณระเบียงใกล้ๆกันก็มีแจกันแตกอยู่ครับสันนิษฐานเบื้องต้นก็เลยคาดการณ์ว่าเขาโดนของแข็งทุบเข้าไปที่หัวส่วนอาวุธสังหารก็คงจะเป็นแจกันที่มันแตกอยู่ใกล้ๆกับร่างของผู้ตายนั่นแหละครับผู้ต้องสงสัยมีอยู่ทั้งหมดสามคนสองคนแรกก็คือคุณทาคาโกะที่เป็นภรรยาแล้วก็คุณเทสึโอะสองคนนี้เขาเข้ามาหาผู้ตายก่อนที่เขาจะเสียชีวิตครับส่วนอีกคนก็คือคุณโนริโอะเขาพักอยู่ในตึกที่เกิดเหตุเหมือนกันแต่ในช่วงเวลาที่ผู้ตายเสียชีวิตคุณโนริโอะเขาไม่ได้อยู่ในอพาร์ตเมนต์นะครับถ้าดูจากพฤติกรรมของพวกเขาทั้งสามคนก็มีแค่คุณทาคาโกะกับเทสึโอะที่น่าสงสัยใช่ไหมครับเพราะว่าพวกเขาเข้ามาหาผู้ตายมันก็น่าจะมีโอกาสที่จะใช้แจกันทุบหัวเขาได้แต่ความจริงแล้วคนร้ายตัวจริงก็คือคุณโนริโอะครับอาวุธที่เขาใช้ในการสังหารมันคือเบ็ดตกปลาครับในช่วงเวลาที่เกิดเหตุเขาก็ไปที่ตึกตรงข้ามกับผู้ตายซึ่งในตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาที่ผู้เสียชีวิตกำลังรำไทเก๊กอยู่ตรงบริเวณระเบียงพอดีคนร้ายเขาใช้เอ็นผูกกับลูกตุ้มเหล็กแล้วก็โยนจากตึกร้างไปจนถึงระเบียงระยะห่างจากตึกร้างจนถึงระเบียงเนี่ยมันก็ประมาณสามสิบเมตรครับผู้เคราะห์ร้ายที่กำลังรำไทเก๊กอยู่ทำให้ตัวเขาเคลื่อนไหวช้ามากๆเรียกได้ว่าเป็นเป้านิ่งเลยก็ได้ครับบวกกับคนร้ายเนี่ยชื่นชอบตกปลาอยู่แล้วมีทักษะด้านนี้อยู่แล้วครับการที่จะเหวี่ยงเบ็ดที่มีลูกตุ้มเหล็กติดอยู่ไปโดนหัวคนในระยะสามสิบเมตรได้เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเลยครับคนร้ายในโคนันที่ใช้โครงเสื้อในในการก่อคดีสถานที่เกิดเหตุตอนนี้คือห้องปิดตายลอยฟ้าหรือบนเครื่องบินนั่นเองครับมีผู้โดยสารคนหนึ่งเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำชินิจิสันนิษฐานเบื้องต้นว่าเขาถูกอะไรบางอย่างแทงเข้าบริเวณต้นคอด้านหลังอาวุธที่ใช้สังหารก็คือของปลายแหลมครับที่มีลักษณะคล้ายกับที่เจาะน้ำแข็งครับผู้ต้องสงสัยในคดีนี้มีอยู่ทั้งหมดสี่คนเพราะว่าพวกเขาทั้งสี่คนเป็นคนที่เข้าไปในห้องน้ำเหมือนกับผู้ตายหรือก็คือเป็นสี่คนที่มีโอกาสที่จะสามารถลงมือก่อคดีฆาตกรรมได้ครับแต่ถ้าดูภาพรวมของคดีนี้แล้วมันก็ดูจะไม่ได้ยากขนาดนั้นเพราะสถานที่เกิดเหตุมันคือบนเครื่องบินครับที่เปรียบเสมือนกับห้องปิดตายลอยฟ้าคนร้ายไม่สามารถหนีไปไหนได้หรือทิ้งอาวุธสังหารไปได้เลยหรือก็คือแค่ตรวจสอบร่างกายกับสัมภาระของผู้ต้องสงสัยทั้งสี่คนที่เขาไปเข้าห้องน้ำในช่วงเวลาที่เกิดเหตุถ้าพบอาวุธปลายแหลมหรืออาวุธที่ดูเหมือนกับที่เจาะน้ำแข็งก็เท่ากับว่าคนคนนั้นคือคนร้ายแต่มันก็ไม่ได้ง่ายแบบนั้นซะทีเดียวครับแน่นอนว่าพอตำรวจตรวจสอบผู้ต้องสงสัยทั้งสี่คนใช่ครับไม่มีใครที่มีอาวุธรูปทรงเหมือนกับของปลายแหลม หรือที่เจาะน้ำแข็งสักคนเลยแต่ในเมื่อยังหาอาวุธสังหารไม่พบในความโชคร้ายมันก็ยังมีความโชคดีอยู่ครับการที่ยังไม่พบอาวุธมันก็เท่ากับว่าคนร้ายยังคงเก็บอาวุธสังหารไว้กับตัวเองมันเป็นสิ่งของที่แม้ว่าจะถูกตรวจค้นอีกสิบครั้งมันก็จะไม่ถูกสงสัยครับแถมยังสามารถผ่านเครื่องตรวจจับโลหะมาได้อีกเป็นสิ่งของที่ดูครั้งแรกยังไงก็เดาไม่ถูกครับมันคือลวดลวดในชุดชั้นในหรือในบาร์ของผู้หญิงนั่นแหละครับเขาฝนปลายลวดด้านหนึ่งให้มันแหลมแล้วก็ใช้น้ำหนักของตัวเองกดปลายแหลมทิ่มเข้าไปที่ท้ายทอยทิ้งน้ำหนักลงไปให้ลึก ห้าถึงหก เซนติเมตรทิ่มเข้าไปที่บริเวณเส้นประสาทที่สันหลังอาวุธในตอนนี้เป็นอีกหนึ่งตอนที่ต้องยอมรับเลยครับว่ามันล้ำจริงๆใครจะคิดครับว่าโครงเหล็กบริเวณชุดชั้นในเนี่ยมันจะถูกใช้เป็นอาวุธสังหารคนได้โคตรเนียนเลยครับคนร้ายที่ใช้ส้วมในการก่อคดีรันโคนันโซโนโกะแล้วก็เซระมีนัดตีเทนนิสกับคุณมาโคโตะครับแต่มันก็โชคร้ายมากๆเพราะว่าฝนมันดันตกซะก่อนก็เลยไปโยนโบลิ่งกันแทนระหว่างที่กำลังโยนกันไปมาเนี่ยก็ไปเจอกับกลุ่มคุณครูที่พวกเขาก็มาโยนโบลิ่งเหมือนกันครับคุยกันไปมาก็พบว่าคุณครูอีกคนหนึ่งที่มาด้วยอยู่ดีๆเขาก็หายตัวไปครับซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาก็ควรจะมาโยนโบลิ่งด้วยกันนี่แหละแต่เขาเมาหนักมากครับแล้วก็เกิดไปมีเรื่องชกต่อยกับคนแถวนั้นซึ่งคนแถวนั้นก็คือคุณมาโคโตะนี่แหละครับสุดท้ายก็เลยให้เขาสงบสติอารมณ์อยู่ในรถทิ้งเวลาให้เขาสงบได้สักพักหนึ่งครับก็กลับไปดูในรถก็พบว่าคุณครูคนนั้นที่ชื่อว่าทันบาเนี่ยเขาหายตัวไปแล้วพวกลุงโมริก็เลยขออาสาช่วยตามหาด้วยอีกแรงครับก็เริ่มจากตามหาบริเวณที่จอดรถใต้ท้องรถเผื่อว่าเขาจะไปเมาหมดสติอยู่แถวนั้นครับแต่ก็ไม่เจอใครสักคนเลยสุดท้ายก็ขยายการค้นหาออกไปที่ร้านนั่งดื่มแถวนั้นเผื่อว่าเขาจะไปดื่มต่อแต่ว่าก็ไม่เจอใครอยู่ดีครับก็เลยกลับมาที่จอดรถที่สุดท้ายที่เจอเขาซึ่งคราวนี้เนี่ยมันเจอครับคุณครูทันบะเสียชีวิตอยู่ในห้องส้วมที่อยู่ในที่จอดรถนี่เลยครับสภาพของเขาก็คือเลือดออกบริเวณเยื่อบุตามีฟองไหลออกจากปากหน้าไม่บวมไม่มีร่องรอยการถูกมัดด้วยเชือกเสื้อผ้าก็เปียกไปหมดทั้งตัวสาเหตุการตายถึงแม้ว่ามันจะดูน่าเหลือเชื่อแต่เขาจมน้ำเสียชีวิตครับซึ่งตอนแรกก็คาดการณ์ว่าคนร้ายอาจจะฆาตกรรมเขาจับเขากดน้ำจากที่อื่นแล้วก็ค่อยเคลื่อนที่ร่างของคุณครูทันบะมาไว้ในห้องน้ำแต่วิธีการของคนร้ายมันล้ำมากกว่านั้นครับเขาเรียกผู้ตายมาที่ห้องน้ำใช้ที่ช็อตไฟฟ้าช็อตเขาจนหมดสติแล้วก็นำร่างเขาไปไว้ในห้องน้ำใช้เทปปิดช่องระบายอากาศจุดไฟบนกระดาษที่มันติดไว้กับปากกระป๋องของน้ำมันก๊าซแล้วก็นำกระป๋องที่จุดไฟวางไว้บริเวณด้านบนของผู้ตายหลังจากนั้นก็ปิดประตูใช้เทปกาวปิดประตูอีกรอบหลังจากนั้นเมื่อฝนตกคนร้ายก็จะใช้ผ้าขนหนูอุดท่อระบายน้ำที่อยู่ใกล้ๆกันกับห้องน้ำเพื่อไม่ให้น้ำที่มาจากฝนเนี่ยมันสามารถระบายออกไปได้ครับเมื่อเวลาผ่านไปกระป๋องที่ถูกจุดไฟจะทำให้อากาศร้อนจนขยายตัวพอปริมาณออกซิเจนมันลดต่ำลงเรื่อยๆไฟก็จะดับพออุณหภูมิลดลง อากาศก็จะหดตัว แล้วก็ทำให้น้ำฝนที่อยู่ข้างนอกถูกดูดเข้ามาในห้องน้ำผ่านช่องระบายอากาศ ซึ่งในท้ายที่สุดคุณครูทันบะก็จะเสียชีวิตเพราะว่าจมน้ำนี่แหละครับ ที่คนร้ายใช้เนี่ยมันก็คือการทดลองวิทยาศาสตร์ที่เคยเรียนกันในตอนเด็กการเทน้ำจุดเทียน แล้วก็เอาบีกเกอร์มาครอบเทียนเอาไว้อีกที ซึ่งสุดท้ายพอเทียนดับน้ำที่อยู่รอบๆมันก็จะถูกดูดเข้ามาในบีกเกอร์ คือคิดไม่ถึงเหมือนกันครับว่าการทดลองวิทยาศาสตร์ที่เราเคยทำในวัยเด็ก มันจะถูกใช้เป็นวิธีการก่อคดีฆาตกรรมได้ แล้วนี่ก็เป็น ห้า อาวุธสุดครีเอทีฟสุดสร้างสรรค์ของคนร้ายในโคนันที่ผมหยิบมาเล่าให้ฟังครับ ทุกคนคิดว่าอันไหนมันสร้างสรรค์ที่สุด หรือมีวิธีการอาวุธหรือ trick อะไรในใจ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ